สวัสดีเพื่อนๆ channel raedber gamer ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ วันที่เอ่อวันที่เอ่อ วันที่สี่ธันวาคมนะครับอ่า ก็เป็นอีเวนต์ใหม่เนาะเป็นอีเวนต์การ์ดสองใบครับ เป็นการ์ด ไปดู เดี๋ยวดูการ์ดก่อนนะเดี๋ยวให้ดูการ์ดก่อนนะครับอ่า เป็นการ์ด อ่าใบแรกครับ เชนเชเชเฟอร์นะฮะ เชเฟอร์ skill ของมันก็คือโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตกเมืองฝ่ายตรงข้ามแล้วยกเลิกค่าผ่านทางเนาะเหมือนเมโลดี้แต่เมโลดี้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตัว skill ก็คือ ยกเว้นค่าผ่านทางครั้งแรก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือน แบ็กการ์ดเนาะโอเค ตัวต่อมาก็คือ เล็ก เล็กซี่มั้งอ่าเล็กซี่เพราะตัวอักษรมันเบอร์เบอร์นะมองมองแบบตัวเล็กมากเล็กซี่โอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยกเลิกค่าผ่านทางและได้เที่ยวรอบโลกเหมือนกับเอ่อ เชเฟอร์นะครับอ่าแล้วก็ตัว skill มันเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า ค่าผ่านทางสองเท่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเหมือนน้ำหอมวิเอ่อไอตัววิสกี้หรือว่า มันเป็นยังไงกันแน่นะฮะตัวนี้ ยังงงๆอยู่นะกับ skill นะครับ คือผมยังงงกับ skill อยู่ว่ามันเป็นแบบวิสกี้หรือว่า มันเป็นแบบยังไงอ่ะอืมแต่ดู status แล้วคุมเต่าแปดสิบ อืมคุมเต่าแปดสิบตัวอะไรสองตัวนี้คุมเต่าแปดสิบทั้งคู่เลยก็ ก็ใช้ได้อะครับแต่ว่า ตัว skill มันไม่ค่อยดีอ่ะสู้ไปใช้ตัวพวก ไวอลิสหรือว่าถ้าเล่นด่านแผนที่เอ่อ สมรภูมิก็ใช้ตัวผู้กองแดงน่าจะดีกว่านะครับโอเค ส่วนวิธีการเดี๋ยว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  มีอะไรเพิ่มเข้ามาหรือเปล่า อ่า อ๋อนี่ครับถ้าได้การ์ดสองใบมีอัลบั้มเพิ่มเข้ามาได้เอ่อ น่าจะสองล้านปะ อ่าได้สองล้านทองนะครับเป็นอัลบั้มของการ์ดสองใบจะได้สองล้านทองนะครับถ้าครบสองใบนี้นะแล้วก็หาจากไหนครับอ่า หาจากการแลกคริสตัลครับเอ่อใช้คริสตัลทั้งหมด สองพันห้าร้อย เหมือนผู้กองไดอาน่านะครับ อ่าโอเค ตัวจี้เครื่องหลังไม่มีอะไรเพิ่มมาเนาะมีเพิ่มตรงนี้มาเป็นสองตัวนี้นะครับอ่า อ่ะ แล้วก็มีอีเวนต์เพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นแจ็คพอตเนาะผมก็จะสุ่มเล่นไปให้หมดเลยก็แล้วกันเพราะว่า แจ็คพอตมันสามารถเอาไปทำทุนได้หลายต่อเนาะ โอเคก็สุ่มๆไปให้หมดเลย ก็คลิปนี้ก็มาสุ่มแจ็คพอตให้ดูแล้วครับโอ้ลูกบาศก์ลาย ก็เก็บไว้ โอ้ยมีพันคริสตัลด้วย อันเก่าไม่ไม่ไม่ขึ้นพันคริสตัลนะที่ผม เอ่อผู้กองแดน่าไม่เคยเจอพันคริสตัลนะครับ โอ้ยมีทองสามแสนด้วยเอ้ยสามแสนหรือสามหมื่นวะเฮ้ยแต่ลูกบาศก์ลายได้สองลูกละ ลูกบาศก์ลายน่าจะเยอะนะเฮ้ยทองได้เยอะอยู่ คริสตัลก็สุ่มไปเรื่อยๆครับ อ้าวบาทแตงโมที่ผมต้องการเลยครับ ต้องการเยอะๆต้องการเยอะมากบาทแตงโมเผื่อจะแบบว่า เอ่อเปิด ได้พวก จี้เครื่องรางอะไรอย่างเงี้ยฮะโอ้รับประกันคลาส S ดีฮะดี อ่าร้อยคริสตัล รับประกันคลาส S บวกอยู่ตรงนี้ไปทางนี้อืมพันคริสตัลอยู่ตรงนี้ตามของดีฮะตามของดี อ่า ลองลองใช้แผนนี้ดูตามของดีลูกบาศก์ลาย อ่าสามสิบ พันเพชรตามตามของดีไป จะ work ไหม อืม อืม ไม่ work อ่ะผมว่าเล่นย้ำดีกว่านะ ความคิดผมว่าผมย้ำดีกว่านะ ย้ำย้ำย้ำก่อนอ่าเห็นไหมผมว่าเล่นย้ำกล่องกล่องใดกล่องหนึ่งก็ย้ำไปเลยฮะ สำหรับความคิดผมนะ ถ้าจะย้ำกล่องซ้ายก็ย้ำกล่องซ้ายไปเลยครับหรือถ้าจะย้ำกล่องขวาก็ย้ำกล่องขวาไปเลยแล้วก็เปลี่ยนทิศทางไหนก็ดี <laughs> นะ โอเค ถ้าอาจจะได้ยินเสียงกวนๆก็ นิดหน่อยครับเพราะว่าผมไม่ได้อยู่บ้านนะครับตอนนี้ผมเอ่ออยู่ สวนสุขภาพสนามกีฬาเนาะเพราะว่า เอ่อจะ จะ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 อะไร จะจะ จะจะจะอุ้ยรับประกันที่ข้างหลังเอสจะจะมาเล่นบาสเออเล่นบาสแล้วแหละที่จริงก็มาเล่นบาสแล้วแหละ โอ้ยออกมาได้โอ้ย ไอไอเครื่องหัวโปก โอ้ยเครื่องร้อนเครื่องร้อน โอ้ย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  อ่ะสุ่มต่อ ขออภัยครับสำหรับการผิดพลาดทางเทคนิค โอ้ยรับประกันคาร์ดเอสได้หลายใบเลยเนี่ย โอ้มีทองใช้ฮะ อ่ามีทองใช้อยู่ อืม อืม ย้ำกล่องนี้มั้งเปลี่ยนกล่องย้ำ กล่องนี้ไม่เคยย้ำเลย กล่องนี้มันของไม่ค่อยออกไงวะ ดูมันของมันกระโหลกโป้งไงไม่รู้ว่ะ อืม อืม เออโหยแต่ทางนี้ได้แพ็คคาร์ดเอสเยอะอยู่แต่อยากได้แพ็คคาร์ดเอสบวกเว้ย อืม อืม อืมพรีเมียม อืม อืมยี่สิบเพชรโอเค อืมสามสิบคริสตัลก็สุดท้ายก็มาดูกันว่าห้าร้อยเพชรห้าร้อยกว่ากว่าเพชรของผมเนี่ยมันจะได้ สักเท่าไหร่เนาะ มันจะได้คริสตัลสักเท่าไหร่ก็เป็นพอเป็นวิทยาวิทยาทานก็แล้วกันเนาะเปลี่ยนของย้ำบ้าง แต่ก็ของแน่นอนฮะล้นเหลือแน่นอน ของในครั้งนี้สัพเพเหระล้นเหลือแน่ อุ้ยแต่บาทแตงโม เอาวะเอาวะ บาทแตงโม กล่องขั้นสูง ไอไอกล่องสมบัติขั้นสูงอะ ผมสุ่มไม่ได้แบบได้ของกะโหลกมากเลยนะ แต่พอไปสุ่มเอ่อ ต่ำถึงสูง ได้ คุมเต๋าบวกหก เชื่อปะ <laughs> เชื่อปะ เชื่อดิ ต้องเชื่อดิ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก็ได้ เออ เปิดได้คุมเต่าบวกหกอะ งงมากอะ จริงๆ จะดูว่าได้เพชรคืนเท่าไหร่แล้วก็จะได้อะไรไปบ้างเนาะ ยำอยากจะยำฉันอยากจะยำ ก็ขออภัยสำหรับความล่าช้าของเน็ตนะฮะ ก็อย่างที่ นะ อย่างที่บอกว่าอยู่ข้างนอกไม่ได้ใช้ Wi-Fi นะฮะ แบตก็จะหมดก็ นั่นแหละครับ อืม แต่จี้เครื่องราง A เยอะมาก การ์ด A บวก โอ้จี้เครื่องราง S ก็เอามาไว้ปั้น จะได้ปั้นตัวนี้ให้โหดๆได้เนาะ อุ้ย ได้รูเล็ตเพชรด้วย อ่ะ หมุนหมุนให้ดูก็แล้วกันเนาะว่าจะได้อะไร โอ้ ได้สิบเพชร โอเค รับเพชรให้ดูกัน ลองมาล็อกอินรับห้าเพชรกับหมุนรูเล็ต อ่า รับของไปเลย อ่า รับของไปให้หมด อืม สุ่มกล่องคริสตัลให้ดูด้วย สุ่มทำ อุ้ย เห็นไหม ต่ำถึงสูงได้ของระดับหกอ่ะ งงมาก <laughs> แบบได้ของนี้มาก รับทอง โอเค รับคริสตัลมา เอ่อ เดี๋ยวดูคริสตัลก่อนว่ามีคริสตัลทั้งหมดเท่าไหร่นะ คริสตัลมีอยู่พันหนึ่งนะ ประมาณพันหนึ่งแล้วกัน โอเค พันหนึ่งมาดูกัน ว่าจะได้ประมาณสักเท่าไหร่นะครับ อ่า ลูกบาศก์ก็เก็บไว้ก่อน ที่ไฮคาร์ด A ก็เก็บไว้ เพชรก็เมื่อกี้นี้เหลืออยู่สองเพชร ประมาณสองเพชร ดูว่าจะได้คืนมาประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ นะ ก็สุ่มๆไป บาทแตงโม เดี๋ยวผมก็ จะเอา บาทแตงโมไป หมุนแหละครับ เพราะว่าเผื่อจะได้แบบ ของดีบ้าง ก็รอผงลึกลับเนาะ รอแบบอีเวนต์ลูกบาศก์มาอีกจะได้มีผลลุก <laughs> ผลลึกลับอะไรเรา ผลลึกลับนะ ผงลึก ผงลึกลับว่าผง ผงลึกลับหรือผงอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเข้าตรงนี้ทำไม ผงอะไรนะ เออ ผงลึกลับ นั่นแหละครับ อ่า ก็ นะ โอเค อืม อันนี้ก็เปิดไปเลย ไร้ค่า ไม่ค่อยมีอะไรหรอก <laughs> ก็เปิดมาก็ได้ V อะ สูงสุด A บวกก็ดีแล้ว <laughs> นะ ทองผมมีอยู่ประมาณ ห้าแสนมั้ง อืม ก็มาดูกันว่าจะได้สักประมาณสักเท่าไหร่เนาะ ทองสองหมื่นเนี่ย ก็เยอะอยู่ แต่การ์ดเอ็ดก็เยอะอยู่เหมือนกัน ได้แต่แพ็กการ์ด S นะ ไม่ค่อยได้แพ็กการ์ด S บวกอะไรเลยนะครับ เนาะ แบตจะเพิ่งหมดนะเว้ย เฮ้ย ทองหมื่นหนึ่งเยอะมาก แต่ก็คุ้มครับ ทองหมื่นหนึ่ง ห้าเพชรแรกทองหมื่นหนึ่งก็โอเคอยู่นะ แต่มีทองเจ็ดพันด้วยเหรอวะ เนี่ย ได้แพ็คการ์ด S เยอะมาก ดูดิ เต็มเลย เอาไว้แบบ เอ่อ อีเวนต์ละกัน อีเวนต์แบบ อีเวนต์รวมฟิก อะไรพวกนั้น อีเวนต์การ์ดมาใหม่ที่แบบ หาการ์ด S อะไรพวกนั้นก็ หาง่ายๆก็ นะ แล้วผมพูดวกไปวนมาทำไมวะเนี่ย คลิปนี้ยาวแน่นอนฮะ อัดคลิปตอนนี้ก็คงจะได้ไปลงคลิปที่บ้านแล้วครับ <laughs> เสียจุย เพราะว่าแบตก็จะหมด เน็ตก็จะหมด เออ ชีวิต โอ้ ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะ นี่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน อืม เออ ของเยอะมากอะ ดูดิ ได้ของมาเยอะมาก จี เอส อะไรเงี้ย โอ้โห ได้มาเยอะมากเลย โอเค หมดละ ทอง ทองผมมีอยู่เท่าไหร่วะ ห้าแสนปะ ไม่ใช่ห้าแสนดิ ช่างมัน <laughs> ผมไม่สนใจทองแล้วกันเนาะ ได้เพชรคืนมาครึ่งหนึ่งเลยนะ โอ้ย ได้เพชรคืนมาครึ่งหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ เอ่อ ตัวคริสตัลได้มา เอ่อ เท่าไหร่เนี่ย พันหนึ่งหก พันหนึ่งหก แปดร้อย ประมาณ แปดร้อย กว่าๆเนาะ ก็ โอเคเลยแหละ ถือว่าโอเคเลยเนาะ สำหรับมันก็ห้าเพชรแล้วก็ แค่ห้าเพชรอะ แล้วก็ยังไหนจะไอ้นี่อีก ของขวัญที่อยู่ในคลังอีก โอ้ ลูกบาศก์อะไรคุ้มแล้วครับ ก็เพื่อนๆก็มาสุ่มๆกันนะฮะ สุ่มๆเอาไว้ เก็บไว้ทำอีเวนต์เนาะ นี่ก็ที่ผมมีอยู่แค่นั้น โอเค เปิดให้ดูทำไมวะ โอเค ก็ขอประกาศนิดนึงนะ ว่าทำไมช่วงนี้ถึงไม่ค่อยได้อัพคลิปนะครับ ก็เพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงมรสุมครับ การบ้านเยอะมาก ดองการบ้านไว้เองเลย <laughs> ดองไว้เยอะนะ ก็ โอ้ย เริ่มรวนละ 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 เครื่องผม พอร้อน พอเครื่องร้อนปุ๊บมันจะเริ่มรวน ก็ นะครับ คือการบ้านเยอะมาก แล้วใกล้สอบด้วยก็ต้อง เตรียมตัวนิดนึงนะครับ ก็ ไม่ต้องห่วงครับว่าคลิปยังมีเหมือนให้ดูลงเหมือนเดิมแน่นอน แต่ว่า อาจจะไม่ค่อยบ่อยเนาะ ก็จะพยายามทำคลิปลงแล้วกันเนาะ ตัวก็ กากๆอยู่ก็จะพยายามตีตัวให้ดีขึ้น แล้วก็ อัดคลิปให้ดูแล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย ปูนปูน